ครับเดี๋ยวคลิปนี้ จะพาไปดูอิตาชิ ไม่รู้ว่า ZX หรือว่า EX นะครับ200ครับ เห็นก็บอกไว้2ล้านหน้าครับ2ล้านหน้าหรือ2แสนหน้าผมก็ยังไม่แน่ใจครับ เดี๋ยวจะไปดูกันครับคลิปนี้ครับ รอติดตามดูครับ
โอ้ยโอ้ยจบประมาณเนี่ย
โอ้ยมาดูกัน2ล้านหน้าพี่น้อง
เปลืองมากเลยทีเดียว
หนักสิเด้อ ไว้รอแล้วลงมาเลยเดี๋ยว <laughs> พี่น้องงี้เลยอยู่นี่2 ล้านห้า <laughs> ที่จริงมัน2แสนห้าครับแต่ผมพูดเป็น2ล้านห้า
ติดไม้ในเปลือง
นี่ EX เลยตอนนี้ EX ลงรอย กินได้ก่อนตอนนี้ กินได้ยัง
ร่องกับร่อง
กินร่องนะ
ต้องการหมดนะนี่
EX 200-2ครับอิตาชิ250,000ครับ ต่อรองครับ250,000สปอเก็ต จะหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันพี่น้อง โซ่เป็นคลื่นทะเลเลยครับ โอ้ เครื่องเอ็มคลิปเลย เฟเอ็มคลิป โป่งเลยปกตะวิ่งเลยเอ็มคลิป
มาเหลืองเลยนี่เหลืองจำไม่ติด
เอ็มคลิปเลยครับ แม่งยังไงครับ รถจอดไว้นาน สปอเก็ตก็เตรียมแล้ว 250,000ต่อรองครับ ถ้าว่าไปซ่อมใหม่หมดก็ประมาณ300,000ครับ ทำใหม่หมดทั้งคันครับ300,000ครับ ช่างตีไว้300,000นะครับ ถ้าว่าทำใหม่หมดทั้งคันนะครับ อันนี้ EX 200-2ครับ เครื่องยังสตาร์ทติดนะครับ แต่ไม่มีหม้อครับ
ว่าลูกเล็กไม่ได้อยู่ข้างล่าง
โอเคครับ bye bye ครับ